สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับน้องกุ้งเพชรยนต์ในช่อง YouTube อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องกุ้งก็มีรถมารีวิวนะคะ เป็นรถ Nissan March นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ปี สองพันสิบแปด คันชมพูคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครได้เป็นเจ้าของคันนี้คุ้มสุดๆนะคะ เดี๋ยวน้องกุ้งนะคะจะพาชมรอบคันแล้วก็ในตัวรถของคันนี้เลยนะคะว่าเจ้าคันนี้นะคะได้อะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ผ่อนเริ่มต้นเท่าไหร่นะคะ แล้วเป็นเจ้าของเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องพันสองนะคะ แล้วก็เป็นสีชมพูหวานแหววเลยนะคะ ดูนะคะไฟหน้านะคะ บอกเลยว่าไฟหน้าใหม่มากนะคะ เป็นไฟตากลมนะคะ ส่งสว่างนะคะ ยามค่ำคืนได้ง่ายเลยนะคะ ด้านกระจังด้านหน้านะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นิสสันอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมาดีอีกอย่างนะคะ ตัวนี้มากับไฟ daylight นะคะ ด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะอ่าทำให้แบบเวลาเราขับรถนะคะ ก็ส่งแสงสว่างให้เรามากขึ้นนะคะ คันนี้นะคะอ่าเป็นรถที่ใหม่มากนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะคะ ล้อเดิมจากโรงงานกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ปียางนะคะ พร้อมกับตัวรถเลยนะคะอ่าตัวนี้เป็นรถห้าประตูนะคะ อีโคคาร์ห้าประตูนะคะ เป็นรถเล็กนะคะ เดินทางนะคะ สะดวกสบายนะคะ หากใครที่กำลังมองหารถไว้รับส่งลูกๆหลานๆเราไปโรงเรียนนะคะ ก็ขอฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หาที่จอดได้ง่ายมากเลยนะคะ เนี่ยรถใหม่มากนะคะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะคะ เป็นรถห้าประตูด้วยนะคะ สีหวานแหววนะคะ สีชมพูนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะคะส่วนภายในนะคะก็เป็นคอนโซลสีดำนะคะ ตัวนี้จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าสองใบนะคะ หรือเรียกง่ายๆเลยว่าถุงลมนะคะ ถุงนิรภัยนะคะอ่ะตัวนี้เป็นหน้าจอให้ด้วยนะคะ มีหน้าจอสัมผัสนะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี นะคะได้นะคะ ตัวนี้ฟังเพลงจาก YouTube ได้ด้วยนะคะ ระบบแอร์เย็นมากเลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ใครได้เป็นเจ้าของคุ้มนะคะ เพราะว่าเป็นรถมือเดียวนะคะ นี่เลย ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ถุงที่นี่นะคะ อันนี้นะคะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ อ่า ใครได้เป็นเจ้าของบอกเลยว่าคุ้ม เลขไมล์ก็น้อยด้วยนะคะ แถมผ่อนแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ หก ปีนะคะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ เลขไมล์นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ นี่ให้เห็นกันเลยนะ นี่เลขไมล์นะคะ ระยะในการใช้งานนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเองนะคะ เป็นเจ้าของคนเดียวนะคะ นี่รถปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ เป็นสีชมพูหวานแหววนะคะ นี่นะคะ บอกเลยว่ารถใหม่จริงนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของก็ถือว่าคุ้มนะคะ คันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ เป็นสีดำนะคะ เบาะก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะ กลิ่นแบบ ของแบบรถใหม่ยังเหลืออยู่เลยนะคะ คันนี้บอกเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูในห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะคะ อ่า ดูนะคะว่าพื้นที่นะคะกว้างมากเลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็เป็นปูพรมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสีดำนะคะ รถพร้อมใช้งานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ลูกค้า ด้านล่างนะคะนี่นะคะ อุปกรณ์นะคะ แม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ แถมยางอะไหล่คันนี้นะคะ ยังไม่ลงสู่พื้นเลยนะคะ ยังเป็นยางใหม่อยู่เลยนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สวยนะคะ ไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคะ ให้ดูด้านหลังเลยนะคะ นี่เลยนะคะ รอยเดิมนะคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ รถจะสวยจะใหม่แค่ไหนไม่สำคัญนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือตัวห้องเครื่องนะคะ นี่เลยนะคะอ่ะให้ดูฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยการแกะ นะคะ น็อตเดิมเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการหมุนนะคะ อ่าไม่มีการทำสีนะคะ ห้องเครื่องเดิม ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ อันนี้เดิมจากโรงงานกันเลยนะคะ นี่นะคะยังมีสัญลักษณ์นะคะ มอกนะคะ ตรงนี้ให้เห็นได้ชัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เดิมๆนะคะ ลูกค้า ด้านห้องเครื่องนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นน็อตเดิมนะคะ นี่นะคะ จุดมาร์กยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ นี่นะคะ เป็นบางส่วนนะคะ ค่ะหากใครที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์ห้าประตูเล็กๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทนะคะ น้องกุ้งก็ขอฝากรถ Nissan March นะคะ เครื่อง พันสองร้อย ปี สองพันสิบแปด คันสีชมพูคันนี้ไว้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะขายอยู่ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของได้เพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของง่ายๆแค่ หนึ่งพัน บาท ลูกค้าก็สามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดหกเก้า นะคะ วันนี้นะคะน้องกุ้งก็ ขอฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝาก YouTube ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยติดตาม YouTube นะคะ น้องกุ้งก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อติดตาม YouTube น้องกุ้งไว้ด้วยนะคะ สามารถโทรหาน้องกุ้งปรึกษาได้เลยนะคะ เรื่องการออกรถนะคะ วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้น้องเป็นโนด้วยนะคะ บ๊ายบาย